มาดิ อยากเกิดก็เปิดมาเลย โอ้ มันขัดว่ะ มันขัดว่ะ เด็กมันอยากเกิดว่ะ มาดิ เฮ้ย โอ้โห มันเรียกพวก เรียกพวกเหรอจ๊ะ ตีสด มาดิ ตีสด ปึ้ม หัวแตก triple kill สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นลิปโป้นะครับผมหรือว่า lubu ในตำแหน่งของ offlane นะครับ ไอตัวเนี้ยถ้าไม่รวยจริงเนี่ยสมัยก่อนนี่เล่นไม่ได้นะครับ ต้องเป็นคนรวยแบบผมเท่านั้นนะครับลิปโป้โอ้โหใหญ่จัง และ skin นี้ด้วยหุ่นยนต์ โคตรถึกโคตรทนนะครับ เกมนี้น่าจะชนเวเลสว่ะไอ้ว่าไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นเรียบร้อยแล้วนะกูละหาท่าเต้นไว้เฮียมึงเป็นหุ่นยนต์นะไม่มึงเต้นแบบนี้มันเสียเชิงว่ะเพื่อน มันทำท่าเต้นให้มันดูน่ากลัวหน่อยดิ เฮียท่าเต้นแบบนี้ฝั่งตรงข้ามมันยืนขำกันนะครับ เฮ้ยเราเจอเวเลสโอ้เวเลส execute ด้วยนะครับ เกมนี้ผมก็หยิบ execute เหมือนกันนะ ปกติอ่ะผมจะไม่ค่อยเล่นลิปโป้สาย execute แต่ว่าผมลองเล่นมา เมื่อวันก่อนเนี่ย นะครับ สายนี้โคตรโกง execute ร้านรัวๆนะครับ ไม่ต่ำกว่าร้อยคิวอ่ะเกมเนี้ย เราแพ้ระยะนะครับผมเวเลสผมจะฟาร์ม creep ตัวนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย คนนี้ส่งตึงว่ะส่งตึงว่ะสอง skill มันจะเอาผมตายเลยอะ เราค่อนข้างแพ้เรื่องระยะนะครับ เวลหนึ่งธรรมดานะ ต้องยอมโดนกดก่อนนะครับ อย่างก็ได้ให้หลบ skill เขาให้ได้ครับเวลาเจอเวเลสอะ ตาค่าเป็นใกล้สุดนะครับถ้าเล่นลิปโป้ อันนี้ผมจะถนัดแบบนี้นะครับ หัวมันจะได้ไม่โยกโอ้โห กูเจอตึงว่ะ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจใครกดไลค์ขอให้ร่ำขอให้รวยใครกดติดตามขอให้ ให้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยเหมือนกันนะครับกดให้หมดเลยมันมีอะไรให้กดก็กดนะครับขออย่ากดธงพอ นะครับผม กดปุ๊บแฟนมาปั๊บใครอยากมีแฟนสวยรีบกดติดตามช่องผมเลย Solo queue Solo queue ที่ฝั่งกูมีสี่คน เฮ้ย ฮะ มันทำอะไรวะ บึ้ม บึ้มเข้าหน้า นี่แหละครับ <laughs> ความโหดของ เอ็กซ์ ซี คิว มาเด้ ทำไม skin นี้มันดูล่างแบบว่ามันดูใหญ่ขึ้นเปล่าวะลิโป้อะไม่ค่อยชินเลยวะเฮ้ย มันหนีรอดการจับกุมไปได้ไงวะ เกมนี้ผมเล่นเป็นสาย cri นะครับผม rune cri นะครับ แต่ผมจะไม่ได้ออก item ที่มันเป็น cri นะครับ แต่อาจจะต้องมีตัดเลือด ถ้าลิเลียไม่ขึ้น ว่าเกมนี้เรามีเราชนเวเลสแล้วก็ มันก็มีอารัมเหมือนกันนะครับผมว่าตัดเลือดเกมนี้ก็ ถ้าขึ้นก็ ก็อาจจะคุ้มนะครับ แต่ต้องดูอีกที ลองกินโน้ตนะครับ ใช้จรวดบังไฟก็ไม่ต้องใช้ก็ได้วะ ระยะมันใกล้นะครับ มาดี อยากเกิดก็เปิดมาเลยเพื่อนโหมันเวลห้าแล้วเวลสี่วะ เฮ้ย มาดิ อยากเกิดก็เปิดมาเลย ตุ้มหัวแตก เวลาลิโป้มันมี ulti เนี่ยมันดูดแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วเพิ่ม damage มาด้วยไง โหยแรงจ้า โจ๊กมึงยิงทำไมตอนมันจับ เอ้า มันไม่รู้ก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ มึงจะไปบอกมันทำไมวะเพื่อน โจ๊ก เอ๊ะ โจ๊กมันอยู่ทีมกูเออวะหรือว่า <laughs> หรือว่าอารัมมันจับแล้วโจ๊กมันไปยิง แล้วกูนึกว่าโจ๊กฝั่งตรงข้ามก็ว่าแล้ว แล้วมันไปพิมพ์ทั้งหมดเพื่ออะไรวะ เฮ้ยกูนึกว่าโจ๊กเกอร์ฝั่งมัน ไปหมดแล้วสมองสมองเลยนะ มันยังมีคนไม่รู้อีกเหรอวะฮะถามจริงแบบเวลาอารัมจับห้ามตีเนี่ย คนที่ไม่รู้มันก็ไม่รู้จริงๆนะเว้ยถ้าแรงมันแรงขนาดเนี้ย มันขึ้นคอนมาแล้วอ่ะมันจะไม่รู้ได้ยังไงวะถูกปะ มันซื้อไอดีมาเล่นเปล่าวะ แต่ว่าเพื่อนอาจจะมือลั่นไง อืม ทำไมคลิป คือผมเห็นกลางมันเข้าไงผมก็เลยมาเคลียร์กลางก่อนนะครับ อุ้ยข้างล่าง triple kill วะ ลิโป้ผมมองว่ามันก็ยังเล่นได้นะถ้า ถ้าไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรแล้วมันแบบว่าเล่นง่ายๆอ่ะลิโป้ผมก็แนะนำนะ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี แต่ถ้าเอาดีๆไม่เล่นดีกว่า แต่ตัวมันเก่งครับมันยังเก่งอยู่นะ รับกลางดีกว่า เว้ย มันขัดว่ะมันขัดว่ะเด็กมันอยากเกิดว่ะ มาดิ เฮ้ยหูมันเรียกพวก เรียกพวกเหรอจ๊ะหัวแตก หูยมันสยายปีก กูซวยแล้ว ฟิกเกอร์ไม่มีด้วย แน่จริงก็จับให้ได้สิ อ๋อ มาดิต้องตัดเลือดแล้วว่ะจังหวะเนี้ยแต่ เลือดเกิดพอดีนะไม่ต้องกลับก็ได้เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะรู้จักหรือเปล่า แล้วผมมี ulti เนี่ยผมสวนได้อีกทีมาเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โหรอเลี้ยวมันแรงว่ะมันแรงว่ะ cooldown ulti ค่อนข้างไวนะครับโอ้ตัวเพื่อนมันไปเล่นแล้วว่ะ ถ้าผมจะกลับมันก็ไม่ใช่ไงอันนี้มันเลนผม แต่เพื่อนหาว่าลิปโป้มึงไม่มึงกลับทำไมวะเลนมึงกูสามาช่วย สามพันห้า มันขี่จรวดบั้งไฟมาไงวะ เขาต้องระวังนิดนึงนะว่าตอนนี้เราเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องใจเย็นๆแต่ว่าตรงกลางมันปล่อยได้ไงวะ โอ้ยกลางโคตรฟรี ผมตัดเวฟก่อนแล้วกันนะครับค่อยกลับ เฮ้ย เอาบนก่อนดีกว่า โหแล้วมันเดินกลับมากัน วิ่งดิครับรออะไรอะฮะ เฮ้ย โอ้โหแล้วมึงโผล่มายังไงวะตั้งนานมึงแอบตรงนั้นตอนไหนวะเพื่อนอารัม เฮ้ย ถอยได้ถอยเลยเพื่อน โหอ้อยมันแรงวะใครบอกอ้อยไม่แรงวะ เดี๋ยวกูแก้แค้นให้เพื่อนไม่ต้องห่วง ทางนี้ปล่อยกูเลย เฮ้ย จะไปไหนจ๊ะ ปุ้มหัวแตก เฮ้ย ตีสดมาดิตีสด บึ้มหัวแตก triple kill แล้วตามด้วย quad kill มีตัดเลือดแล้วเพื่อนไม่ต้องกลัว ดันให้หน่อยดิเฮ้ยมันมีจับปะวะ อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าเขามีจับหรือเปล่าเมื่อกี้ถ้าผมดันเข้าไปในป้อมเนี่ยอาจจะโดนเขาจับแล้วก็ป้อมอาจจะยิงผมตายก็ได้นะครับ อันนี้เราไม่เสี่ยงนะ เฮ้ยผมว่าแล้วมันมีจับจริงและมันมีจับจริงกูไม่ได้คิว บึ้มนี่รอบนี้ไม่พลาด execute เข้าหัวแตก คือถ้าเล่นเป็น execute อะถ้าเราจะล้านเนี่ยจังหวะมันต้อง เป๊ะนิดนึงนะครับ โอ้ยมันรู้ว่า ulti ไม่มีอย่าเพิ่งเล่นนะครับผมลิปโป้ลิปโป้โอ้โหใหญ่จัง ulti โคตรสำคัญ ถ้ามันไม่ขึ้นตัดเลือดผมก็เล่นชิวๆอ่ะ กด ulti เด้งเลือดรัวๆนะครับ ตั้งแต่ที่มัน rework skill อ่ะผมก็ เล่นแค่ช่วงแรกๆนะครับหลังๆก็ไม่ค่อยได้จับละ แต่ว่ามีน้องเขาขอมาไงผมก็เลยจัดให้นะครับ แต่กลับมาเล่นก็รู้สึกว่ามันมันก็สนุกดีนะลิปโป้แผ่นเนี้ย โหดูดิโคตรแรง เฮ้ย โหเพื่อนฮิวให้ว่ะ มาดิกูไม่สนใจละ carry อ่ะตีแทงแม่งเลย มีตัดเลือดเพื่อนไม่ต้องกลัวเข้าเลยดิ ตุ้มอุ้ยเฮียกดเร็วไปว่ะ โอ้ไม่ได้สักคิว กะพลาดนิดนึงนะครับผมกด เอส คิว เร็วไปหน่อยเฮ้ย เซฟิตแพ้แพ้อ้อยแล้วว่ะ อ้อยเริ่มมีของไง หนีได้มึงหนีไป หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปคิดว่าจะรอดหรือจ๊ะ เฮ้ย โอ้ยเฮียกูไม่น่าหิวคลิป ต้องทำเลนก่อนนะครับตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเกม rov ฝั่งตรงข้ามเป็นลอเลี้ยวได้ ลอเลี้ยวเอลโซ ถ้า late game เราอาจจะลำบากหน่อยนะครับ เนี่ยมันยัดเลยเหรอวะ มาเดี๋ยว ตายไปหนึ่ง มั่วนะอารัมมั่วนะครับเมื่อกี้ มันฟิกเข้ามาจับเลยอะ โอเคผมได้ทอยแล้วไปกันบนแป๊บ เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนกลับไปแล้วผมไม่กลับเดี๋ยว ดันกลางยาวเลยนะครับ ลิโป้อะต้นเกมกลางเกมนะครับ late game อาจจะเล่นยากนิดหนึ่งถ้าถ้าเราเข้าไม่ถึงตัว ว่าผมจะลองเล่นดาบแดงดูวะ ตีทีเดียวอะทีเดียวหัวแตก มันเกิดโคตรไวโหกจะจบนะครับแต่จบไม่ได้ ถอยดิเพื่อนรออะไรอะ โหเจอ้อยมันตามสุดว่ะ แต่ผมรู้สึกว่าไอลิโป้ skin เนี้ยมันดูใหญ่เกินป่าวะหรือว่าผมไม่ค่อยได้จับไอตัวพวกนี้วะก็เลยไม่ค่อยชินตัวมันดูใหญ่เกินป่าวะ ดูใหญ่แปลกๆ Wave ล่างชนปล่อยเลยแล้วกัน Dark Slayer เลยเพื่อน
Your tower has been destroyed.
โอ้โหเพื่อนเรา low หมดเลยว่ะ ถ้าเสีย Dark ผมว่าเกมอาจจะยาวไปนิดนึง และยิ่งเข้าสู่ช่วง late game เนี่ยผมว่าฝั่งตรงข้าม มันมันก็อาจจะมันก็อาจจะสวนเรามาก็ได้นะเพราะว่ามีลอเลี้ยวผมว่าแล้ว ต้องยอมปล่อยเขาครับเพราะว่าฝั่งเรามัน low แล้วไง ตัวนี้ปล่อยให้เขาไปก่อนนะครับ รอรอ Dark สิบห้าก็ได้ มันมีตัดเลือดวะ อย่าเพิ่งเข้านะครับรอรอรอจังหวะเข้า carry โอ้โหแต่ว่าปากกูโดน สวยแล้ว โอ้โห มันแม่งสู้อ้อยไม่ได้จริงๆเซฟิตกู และลมก็แตก มังกรก็เข้า โอ้โหผมน่าจะเคลียร์ล่างไม่ได้วะต้องมารับเพื่อนนะครับ เวลาเพื่อนโดนต้องมารับก่อนนะครับ เอ็กซ์คิวเข้าหัวแตกแล้วยกหลบคมๆ โคตรผิวนี่ลิปโป้หรือว่านาคอสครับเนี่ย warp กลับด่วนเลย คือมันใหญ่ไปเหรอวะ ระยะ skill หัวมันมันสามารถข้ามได้นะเว้ยคือแค่นี้มันข้ามไม่ได้ได้ไงวะ เนี่ย Dark เกิดแล้วเนี่ย ต้องมาโซนแล้วเพื่อน โห มาเปิด map ให้หน่อยดิโหเหมือนยัดสุดจริง เอาให้โผล่ล่างนะครับข้างหน้าจะยังไม่เอา โอเคข้างหน้ายังไม่เปิดนะครับตอนนี้ เฮ้ยใครโดนจับวะ ไปช่วยเพื่อนหน่อยดิ เฮ้ย จังหวะแจ้งเกิด ฮะ กูโดนอะไรตายวะ เฮ้ยได้ปะวะ เอาเล่นร้านแบบคมคมโอ้โหช็อตเมื่อกี้นี่ผมเป็นพระเอกเลยนะครับโดนทุก skill อ่ะ ไม่เสียสละชัยชนะไม่บังเกิดนะครับมันเอาผมทุกตัวเมื่อกี้ แล้วกูกดล็อกชิวไม่ทันด้วยนึกว่ายังไม่ตายไงโอ้ มาดิขายขึ้นมูลาเลย late game ต้องมูลาแล้วอะครับ ตีแท้งอะมาดิอารัมก็อารัมเถอะ เฮ้ย โอ้ ตีคีแม่เข้าอยู่ดีวะ โดดมาหาพ่อเธอหรือ หูยแม่ตีน่าจะไม่ไหวว่ะ หัวแตก solo kill มาเลยครับ สับของมั่วซั่วไม่รู้ว่าจะสับอะไรดีนะตอนนี้ สร้อยเขียวเราก็จะได้ regen นะครับ ดูดิเป็นสายแทง จี จี งา ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันดับหนึ่งอยู่แล้วโอ้โหโคตรแบกขนาดนี้แม่อันดับหนึ่งได้ไงครับ นี่ที่ จี เอ็ม ให้ เอ็ม วี พี เนี่ยเพราะว่าจังหวะที่ผมเข้าไปรับจับตอน Dark Slayer แล้วก็เพื่อนรัดมาได้นะครับ damage แสนกว่า คือถ้าไม่ทำ damage เยอะจริงเนี่ยลิโป้อ่ะมันน่าจะไม่ถึงขนาดนี้นะครับเยอะสุดในทีมนะครับผม จริงๆอ่ะตัดเลือดอ่ะผมถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะตัวมัน sustain เยอะผมก็จะขึ้นตัดเลือดนะครับถ้ามันไม่เยอะผมก็จะขึ้นดาบฟ้าแทนนะครับสองตัวเลือก ไม่ดาบฟ้าหรือว่าโอมิอาร์มก็ได้ถ้าเราจะเน้นแรงนะครับแต่ผมว่า ดาบฟ้าเนี่ยผมว่าน่าจะคุ้มกว่าถ้าจะขึ้นโอมิอาร์มนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นแต่ละคนนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับการเล่นลิโป้ในตำแหน่งของ offlane นะครับผมคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน